อ้าวจับแล้ว ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
ชั่วโมง
ชั่วโมง
กว่าแล้วครับ
กว่าเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ
40-50
เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้จับเนี่ยเห็นไหม
10-20เนี่ยครับครู
เห็นไหมว่าไม่ตรงกัน
มันมาช้าตรงไอ้นี่ครับไฟมันเรืองแสงนิดหน่อยครับ
ตอน
เราจะหาปัญหาไม่เจอ
เออแล้วครับ
เพราะ
สายไม่แน่น
สายไม่แน่น
สายปลามันยัดเข้าไม่สุด
อ้าว on
เป็นไรหรอ
main on line 1โอเค2โอเค3โอเค control อ้าวบิดโวน line 1 line 2 line 3ต่อไป3เฟส RS ST TR โอเค ค้างไว้ อ้าวบิดแอม1 แอม1 manual manual start ทำงานตามปกติเอา trip ดิ trip overload แปะเอาถูกต้องเอาคืนอ้าวไม่ดับอ่ะ
อะไรครับครู
ไม่ดับอ่ะ
ก็ reset ไงครับ
ก็ reset แดงต้องติดดิ
อ้าว
ซักอะไรเนี่ย
นั่นเห็นไหม
นี่ครับ
ฮะ
reset อันนี้น่าจะไม่สุด
เหรอ
ครับ
เอา on ไหม แอมไลน์2ไปแล้วไม่เป็นไร ดับเฟส เหลืองไหม
ไม่เหลือง
สนิทครับ
ดับสนิทเอาคืน
จอ
แอมไลน์2สตาร์ท ปึ๊บ ลาย2ดับ
ไม่
โอเคสีเหลืองดับเอาคืน ลาย3แอม เดต้า ดึก ถูกต้องลาย3ดับ โอเคขึ้น เอากันนี้ไป auto auto ทำทันที เงื่อนไขถูกต้อง Data ถูกต้อง เอาดับลาย1โอเคดับสนิทเอาขึ้น มา Data กระแสปีด ลาย2ดับเฟสหาย โอเค ขึ้น auto ลาย3ดับ โอเค ขึ้น โอเคแล้ว เอาทีนี้จะดูข้างในว่ามันเป็นยังไง นะอันนี้คือ ใช้สายเก่านะครับ ใช่ไหม ใช้สายเก่า
ปิดขอบแล้ว
นะฝารางก็ไม่ครอบฝารางก็ไม่ปิดนะไม่ทำให้มันเคยชิน ส่งงานไม่สมบูรณ์เขาหักคะแนนนะ
ดีใจเกินไปครับรอบนี้
นะแล้วก็ ไส้ไก่ไม่พัน นะครับไส้ไก่ไม่พัน
เจ็บครับ
เอาทีนี้คอมเมนต์อีกนิดนึง ไอ้พวกเนี้ย นะ
เออซ้ำแตกตะกี้
รัดเนี่ยสายรัดเนี่ย
ครับ
นะ cable tie เนี่ยให้ทีอีกนิดนึงไปดูตัวอย่างมาดิ
ครับ
ใช่ไหมให้ทีอีกนิดนึงก็คือประมาณสัก เนี่ยห่างกันนิ้ว2นิ้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยตรงกลางนี้ได้อีกอันหนึ่งนะมาดูนี่
ครับผม
เนี่ยตรงกลางเนี่ยได้อีกอันหนึ่งเห็นไหม มันจะดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น นะ ในตู้ โอเค สายแลบไหม ไม่มีแลบนะครับทำงานตามปกติอ้าวตรงนี้ นะเก็บ ส่งต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นะ รัด cable tie เนี่ยไปจนถึงนี่เลยนี่มาดูนี่ cable tie เนี่ยรัดไปจนถึงนี่เลยเนี่ยจัดสายให้ไปถึงนี่เลยเก็บสายไปเรียบร้อยรัด cable tie มาเนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยเลยเนี่ย แล้วก็ไส้ไก่พันรวบขึ้นมา โอเคไหม
ครับผม
โอเค ผ่านวันนี้
เย้